สวัสดีครับพบกับผมนัตพงศ์บรรทองเกษตรทัโลกครับเช่นเคยครับวันนี้พามายืนอยู่ในแปลงมันสำหลังอายุสามเดือนรากรอบตัวหัวรอบด้านนะครับเหมือนเดิมนะครับเป็นอย่างไรมาดูกันนี่ครับสมเดือนกว่าเท่านั้นเองครับนะครับเรียกว่าช่วงนี้ไผยแรงพอสมควรครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะยุพินยืนนานจ้ะอยู่ตำบลชอนม่วงอำเภอบ้านวีจังหวัดลบบุรีจ้ะครับผมอ่ะมันสำหลังของพี่ประมาณกี่ไร่ สิบเอ็ดไล่จ้ะมีพันธุอะไรบ้างในนี้โผสมเสษตรกันหมดเลยจ้ะผสมเกษตรนะนะรัแปดหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดสองเกษตรแขกดมแขร์เขาอะไรผสมกันเยอะไปหมดสามเดือนกว่ากว่าขุดให้เราดูครับเห็นมันตำลังของตัวเองแล้วรู้สึกยังไงบอกหน่อยดีใจจ้ะดีใจมากและอืมเป็นยังไงเพราะว่าแรงขนาดนี้หัวหัวรอบด้านก็ดีใจจ้ะอืมนะครับ อ่าแล้วลักษณะการจเจริญเติบโตความสมบูรณ์ของต้นของใบเป็นไงก็ดีอยู่อะอืมก็ดีอยู่เนาะ,ะอ่าเริ่มต้นพี่ใช้อะไรยังไงใช้ตัวนี้ก่อนจะบำรุงดินอืมแล้วก็ใช้ตัวนี้แช่แช่ท่อนอืมแล้วก็มาปักอืมแล้วก็ใช้ฉีดแล้วก็มาใช้บูตเตอร์ครับบูตเตอร์ผสมกับอะไรบูตเตอร์ผสมกับนี่จ้ะโฟทีผสมกับโฟทีเลยฉีดไปกี่ครั้งละ ไปสองครั้งจ้ะสองครั้งแล้วะอืมนะครับนะครับแล้วก็แล้วขวดดำล่ะอันนี้เล้งหัวเอามาเล่งหัวจะใส่ไปกี่ครั้งแล้วใส่ไปสามแล้วจ้ะสามครั้งแล้วโอ้เล่งตั้งแต่อายุกี่เดือนเนี่ยตั้งแต่สองเดือนอืมนะครับนะครับเพื่อให้มันออกหัวให้ไวใช่ไหมอ่าเล่งการสะสมแป้งโอเคอ่าเห็นบอกว่ารอบนี้เพิ่งใช้บูสเตอร์ใช่ไหมครับใช่จ้ะอ่าทำไมถึงเอาบูสเตอร์มาใช้ มันตัวใหม่มันมันเหลืองมันมันเหลืองมันเหมือนเพี้ยไฟเกาะรอบเลยเหลืองเหลืองแบบเหลืองมากเลยออืใช้สองครั้งเขียวหมดเลยนะครับเ,เอาเอาบูสเตอร์มาใช้ผสมกับโฟทีนเนี่ยนะนะครับเขียวขึ้นเลยเหรอเขียวขึ้นเลยเนี่ยทีแรกเหลืองเลยเหลืองแบบใบกรอบเหลืองทั้งพื้นเลยอนืน,อน,นะครับทั้งพื้นจ้ะนะครับก็ฟื้นให้เราเห็นเลยใช่ไหมสุดยอดจริงๆครับอ่เรียกได้ว่าเกษตรกรนะครับใช้กลุ่มผลิตภัณฑ์โฟทีนะครับ ทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการปรับสภาพดินการแชร่ท่อนการบํารุงต้นแล้วก็การเพิ่มแป้งรวมถึงการป้องกันโรคพืชและศัตรูพืชมากขึ้นนะครับจากการใช้นะครับของเราเนะเาะอ้าวเราปุ๋ยได้ใส่ยังเนี่ยปุ๋ยอะะ่ะรอใส่ไปหน่อยนึงเด็กๆมันโรยกันว่าช่วยต้นมันหน่อยนึงไง สิบก่าไร่นี่ใส่ไปกี่ลูกสามลูกจ้ะสามลูก <laughs> แล้วจะใส่อีกไว้เนี่ยไม่ใส่แล้วไม่ใส่แล้ว <laughs> <ะ>ประหยัดสุดๆ<ส>โอ้โหนะครับเ,เรียกว่าประหยัดปุ๋ยไปเยอะเลยครับโอ้วันนี้ต้องขอบคุณพี่ยุพินครับที่ให้เราดูลากรอบตัวหัวรอบด้านแล้วก็ใช้กลุ่มผลิตภัณฑ์ 4T นะครับมีทั้ง 4T 4T ปูเตอร์4ซอยและเมนอแบคใช้แบบเต็มรูปแบบ รถต้นทุนเพิ่มผลิตเป็นมิคเซียร์วาร้อมเดี๋ยวเรามาติดตามกันครับว่าแกจะได้มากแค่ไหนแต่ที่แน่ๆตอนนี้มันหัวมาแล้วใหญ่ด้วยและที่สาคัญลดต้นทุนเพิ่มผลิตครับลาไปก่อนครับ